กลางคืนริมแม่น้ำสงบ แต่ใต้น้ำมีประตูหินโบราณและวิญญาณยักษ์ย้ายที่ถูกกักขังมานานหลายร้อยปีพระหนุ่มต้องใช้คำสวดมนต์และน้ำตาเพื่อปกป้องโลกแต่ครั้งนี้ พลังมืดอาจกลับมาอีกครั้งเรื่องราวลึกลับนี้จะทำให้คุณขนลุกทุกครั้งที่อ่าน พระหนุ่มรูปหนึ่งนั่งอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำเงียบสงัดแสงแดดยามเย็นสาดสะท้อนผิวน้ำเป็นระลอกคลื่นบางเบาแต่แววตาของพระกลับเต็มไปด้วยความเศร้าลึกน้ำตาไหลออกมาอย่างไร้เสียงร้องไห้ชาวบ้านที่ผ่านไปมาต่างพากันสงสัยเหตุใดพระหนุ่มจึงร้องไห้อยู่คนเดียวโดยไม่ยอมพูดจากับผู้ใด ไม่นานนักข่าวเรื่องพระหนุ่มร้องไห้ริมแม่น้ำก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านทุกคนพากันพูดคุยถึงสาเหตุบ้างก็ว่าอาจเกิดจากความฝันร้ายบ้างก็ว่าเกี่ยวกับคำสาปเก่าแก่ที่เล่าขานกันมาเป็นรุ่นๆเพราะแม่น้ำสายนี้เคยมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นหลายครั้งแต่ไม่เคยมีใครกล้าเล่าอย่างเปิดเผย ค่ำวันหนึ่งกลุ่มนักดำน้ำอาสาสมัครที่เคยสำรวจถ้ำและแหล่งน้ำลึกลับได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านจึงตัดสินใจมาลองสำรวจแม่น้ำสายนี้พวกเขามาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและจิตใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นพระหนุ่มเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งหลบสายตาน้ำตายังคงไหลเหมือนคนรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากใครลงไปใต้น้ำเมื่อนักดำน้ำกระโจนลงไปในแม่น้ำความมืดและความเย็นยะเยือกก็โอบล้อมทันทีแสงไฟจากตะเกียงดำน้ำสาดส่องไปยังพื้นดินใต้น้ำที่เต็มไปด้วยโคลนหนาทว่าลึกลงไปกลับมีบางสิ่งสะท้อนกลับมาราวกับเศษโลหะหรือวัตถุที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น นักดำน้ำคนหนึ่งส่งสัญญาณมือบอกเพื่อนร่วมทีมให้เข้ามาดูใกล้ๆสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขาคือโครงสร้างประหลาดคล้ายประตูหินเก่าแก่ที่ถูกจมอยู่ใต้น้ำประตูนั้นมีสัญลักษณ์โบราณสลักเอาไว้ลายเส้นดูเหมือนตัวอักษรที่ไม่มีใครอ่านออกแต่กลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ขณะที่พวกเขากำลังพยายามบันทึกภาพและตรวจสอบจารึกนั้นจู่ๆกระแสน้ำก็หมุนวนแรงผิดปกติราวกับมีบางสิ่งตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับยาวนานนักดำน้ำทุกคนรีบจับเชือกไว้แน่นเพื่อไม่ให้ถูกพัดไปแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นต่อจากนั้นทำให้แทบหยุดหายใจ ChatGPT เซ สิ่งที่พวกเขาเห็นเบื้องหน้าคือเงาดำขนาดใหญ่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากด้านหลังประตูหินเสียงก้องต่ำๆดังสะท้อนในน้ำเหมือนเสียงคำรามโบราณที่ไม่ใช่เสียงของปลาหรือสิ่งมีชีวิตที่เคยรู้จักเงาดำนั้นแผ่ขยายจนกลืนกินแสงไฟจากตะเกียงดำน้ำทำให้นักดำน้ำทั้งกลุ่มตกอยู่ในความมืดสนิทหัวใจของแต่ละคนเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอกทันใดนั้นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งลืมขึ้นท่ามกลางความมืดมันมองตรงเข้ามาเหมือนเจาะลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณนักดำน้ำคนหนึ่งถึงกับตัวแข็งขยับไม่ได้รู้สึกเหมือนถูกสะกดจิตบางคนพยายามดึงเชือกเพื่อส่งสัญญาณขึ้นไปบนผิวน้ำแต่แรงดึงจากด้านล่างกลับหนักแน่นราวกับมีใครกำลังฉุดพวกเขาเอาไว้บนฝั่งพระหนุ่มที่เฝ้ามองอยู่ริมตลิ่งเริ่มร้องไห้หนักขึ้นน้ำตาไหลพรากพร้อมเสียงสวดเบาๆที่แผ่วลอดออกมาชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่นไม่มีใครเข้าใจว่าพระกำลังทำอะไรแต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติของแม่น้ำที่เริ่มปั่นป่วนราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง ใต้น้ำนักดำน้ำอีกคนตัดสินใจเปิดกล้องวิดีโอเพื่อบันทึกภาพแต่ทันทีที่แสงไฟจากกล้องส่องไปที่ประตูหินลายสลักบนบานประตูเรืองแสงขึ้นมาเป็นสีทองอำพันส่องประกายราวกับเปลวไฟที่ลุกโชนในน้ำภาพนั้นงดงามน่าหลงใหลแต่กลับแฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว จากเงาดำที่แอบซ่อนอยู่ด้านหลังปรากฏร่างประหลาดที่ไม่มีใครกล้าเชื่อสายตามันมีรูปร่างกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ลำตัวสูงใหญ่เหมือนยักษ์ย้ายผิวหนังคล้ายหินเก่าเกรอะกรังดวงตาแดงเพลิงจ้องมองทุกชีวิตที่บุกรุกเข้ามานักดำน้ำพากันตกใจจนแทบลืมหายใจมีเพียงเสียงลมหายใจแรงๆผ่านท่ออากาศดังระงมไปทั่ว สิ่งมีชีวิตนั้นค่อยๆยกมือขึ้นชี้ตรงไปที่นักดำน้ำคนหนึ่งก่อนที่ร่างนั้นจะสั่นสะท้านน้ำรอบข้างพลันกลายเป็นคลื่นวนนักดำน้ำถูกพัดจนกระจัดกระจายเหมือนใบไม้ท่ามกลางพายุ พระหนุ่มที่ริมฝั่งเริ่มสวดเสียงดังขึ้นน้ำตาไหลราวกับจะหยุดไม่อยู่คำสวดนั้นสะท้อนก้องไปทั่วทั้งแม่น้ำคลื่นน้ำที่ปั่นป่วนเริ่มชะลอลงร่างยักษ์ย้ายใต้ประตูหินหันมามองขึ้นสู่ผิวน้ำราวกับรับรู้ถึงคำสวดนั้น ChatGPT said ร่างยักษ์ใต้น้ำหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะดวงตาแดงเพลิงที่ส่องประกายดุดันค่อยๆอ่อนแสงลงเหมือนกำลังลังเลเสียงสวดของพระหนุ่มยังคงก้องกังวานผสานกับเสียงคลื่นที่สั่นสะเทือนบรรยากาศรอบๆแม่น้ำนักดำน้ำที่ถูกพัดกระจัดกระจายพยายามรวมกลุ่มกันใหม่พวกเขาสัมผัสได้ชัดว่าคำสวดนั้นกำลังช่วยพวกเขาให้รอดพ้นจากพลังบางอย่าง อยู่ๆพื้นดินใต้น้ำก็สั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวประตูหินที่เต็มไปด้วยอัคราเรืองแสงเริ่มเปิดออกทีละน้อยน้ำวนพุ่งแรงขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้ดูเหมือนจะทำร้ายแต่เป็นการดึงดูดให้บางสิ่งออกมามวลควันสีดำพวยพุ่งพุ่งจากด้านในแทรกซึมไปรอบตัวนักดำน้ำทุกคนพวกเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นจับขั้วหัวใจจนร่างกายชาแข็งพระหนุ่มที่ริมฝั่งสะอื้นให้มือสั่นระริกแต่ยังคงสวดไม่หยุดเสียงสวดนั้นเหมือนพลังเดียวที่ยับยั้งไม่ให้เงามืดนั้นครอบงำโลกภายนอกชาวบ้านที่เฝ้ามองเริ่มตกใจหลายคนยกมือไหว้ร้องขอความเมตตาโดยไม่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งใด ทันใดนั้นนักดำน้ำคนหนึ่งเห็นภาพแวบเข้ามาในหัวเหมือนมีใครบางคนส่งตรงความทรงจำโบราณมาให้เขาเห็นภาพผู้คนในยุคโบราณสวมชุดขาวดำกำลังทำพิธีใหญ่กลางแม่น้ำเสียงสวดมนต์ดังประสานกันเป็นร้อยร้อยเสียงก่อนที่พวกเขาจะปิดผนึกบางสิ่งลงใต้บาดาลด้วยบานประตูหินนั้นและน้ำตาของพระผู้ถือพิธีในครั้งนั้นไหลอาบแก้มเหมือนกับพระหนุ่มที่กำลังร้องไห้อยู่ในปัจจุบันความจริงค่อยๆกระจ่างขึ้นในใจนักดำน้ำพระหนุ่มที่ร้องไห้ริมฝั่งแม่น้ำไม่ใช่แค่พระธรรมดาแต่เป็นผู้สืบทอดสายเลือดจากผู้ที่เคยทำพิธีผนึกสิ่งนั้นไว้เขาจึงต้องรับรู้ถึงความทุกข์และคำสาปที่ยังไม่จบสิ้นเสียงประตูหินใต้น้ำเปิดกว้างขึ้นอีกเงาดำก่อตัวหนาแน่นจนแทบมองไม่เห็นรอบตัวดวงตาแดงเพลิงหลายคู่ปรากฏขึ้นตามแนวผนังราวกับมีสิ่งมีชีวิตมากกว่าหนึ่งกำลังตื่นจากการจองจำและในวินาทีนั้นเองพระหนุ่มตะโกนสวดเสียงดังสุดชีวิตน้ำตาไหลพรากจนเปียกผ้าเหลืองเสียงนั้นทะลุผ่านผืนน้ำลงไปถึงก้นแม่น้ำเงามืดทั้งหมดหยุดนิ่งทันทีดวงตาแดงเพลิงทุกคู่หันขึ้นมามองผิวน้ำพร้อมกันความเงียบแผ่กระจายไปทั่วเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ ChatGPT said ทันใดนั้นเสียงน้ำแตกดังปัง คล้ายสายฟ้าฟาดลงกลางลำน้ำเงามืดที่หยุดนิ่งอยู่ชั่วขณะกลับเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งดวงตาแดงเพลิงหลายคู่พุ่งเข้ามาหานักดำน้ำทีละน้อยเหมือนฝูงสัตว์นักล่านักดำน้ำรีบกดปุ่มฉุกเฉินปล่อยฟองอากาศพุ่งขึ้นไปแต่กระแสน้ำกลับกดพวกเขาไว้ไม่ให้ลอยขึ้นได้พระหนุ่มที่ริมฝั่งแม่น้ำเริ่มสั่นสะท้านร่างกายอ่อนแรงลงแต่ก็ยังฝืนสวดเสียงสวดแปรเปลี่ยนเป็นจังหวะเร็วและหนักแน่นขึ้นเหมือนเรียกพลังบางอย่างจากเบื้องบนแสงสว่างสีทองเริ่มแผ่วลอดออกมาจากร่างพระหนุ่มล้อมรอบตัวเขาไว้จนชาวบ้านต่างตกใจร้องเสียงหลงบ้างถึงกับทรุดลงคุกเข่าไหว้ใต้น้ำแสงสว่างจากผิวแม่น้ำค่อยๆแผ่ขยายลงมาเหมือนเส้นใยทองหลายสายพันธนาการเงามืดที่กำลังเคลื่อนไหวเสียงคำรามกึกก้องดังสะท้อนราวกับภูเขาถล่มเงามืดดิ้นรนพยายามสลัดพันธนาการออกแต่ยิ่งดิ้นเท่าไรเส้นใยทองยิ่งกระชับแน่นมากขึ้นนักดำน้ำมองเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยความตกตะลึงพวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการร้องไห้ของพระหนุ่มมิใช่เพราะความเศร้าธรรมดาแต่เป็นการปลดปล่อยพลังเก่าแก่ที่สืบทอดมาพลังแห่งการสวดมนต์และน้ำตาที่สามารถกักขังวิญญาณมืดเอาไว้ได้บานประตูหินเรืองแสงสว่างเจิดจ้าอักขระโบราณทั้งหมดเปล่งประกายราวกับเปลวเพลิงเงามืดหลายตนกรีดร้องเสียงสั่นสะท้านเมื่อถูกดูดกลับเข้าไปภายในประตูทีละตนทีละตนน้ำวนรุนแรงแปรเปลี่ยนเป็นการหมุนถอยกลับราวกับใต้น้ำกำลังกลืนสิ่งเหล่านั้นกลับไปยังที่ที่มันเคยถูกขังพระหนุ่มร้องไห้สะอื้นน้ำตาไหลราวกับไม่มีวันหยุดแต่เสียงสวดของเขายิ่งดังขึ้นไม่ขาดสายเสียงนั้นประสานกับแรงสั่นสะเทือนของแม่น้ำจนพื้นดินทั้งสองฝั่งสั่นไหวเหมือนฟ้าร้องกลางวันชั่วขณะหนึ่งนักดำน้ำทั้งหมดถูกดันพ้นกระแสน้ำรุนแรงให้ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำโดยไม่ทันตั้งตัวพวกเขาโผล่ขึ้นมาหายใจเฮือกใหญ่ท่ามกลางเสียงร้องไห้สวดมนต์ของพระหนุ่มที่ยังไม่หยุดบนฟากฟ้าเมฆดำค่อยๆก่อตัวขึ้นลมกรรโชกแรงพัดผ่านเหมือนสวรรค์และนรกกำลังสู้กันความลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้น้ำกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาเต็มๆ ChatGPT เซเสียงคำรามดังสนั่นจากก้นแม่น้ำสั่นสะเทือนราวกับโลกกำลังแตกออกเป็นเสียงเสียงเงามืดที่ยังเหลืออยู่ตะโกนโหยหวนเสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในหัวใจของนักดำน้ำจนหลายคนแทบจะหมดสติบางคนเริ่มเห็นภาพหลอนภาพผู้คนจมน้ำตายเป็นร้อยเป็นพันร่างในอดีตกาลเสียงกรีดร้องปะปนกับเสียงคำสาปแช่งก้องกังวานไปทั่วสายน้ำพระหนุ่มยังคงสวดมนต์ไม่หยุดแม้เสียงจะเริ่มแตกพร่าและร่างกายแทบทรุดลงกับพื้นแต่ทุกถ้อยคำกลับยิ่งทวีพลังอักขระโบราณบนประตูหินสว่างจ้าเหมือนดวงอาทิตย์จมอยู่ในแม่น้ำประตูนั้นค่อยๆปิดตัวลงเองอย่างช้าๆดูดเอาเงามืดทั้งหมดกลับเข้าไปด้านในเงามืดที่แข็งขืนที่สุดร่างยักษ์ที่มีดวงตาแดงเพลิงคำรามก้องด้วยความโกรธเกรี้ยวมันพยายามใช้แรงมหาศาลดันออกจากพันธนาการแต่เส้นใยทองจากเสียงสวดและน้ำตาของพระหนุ่มกลับมัดร่างมันแน่นขึ้นทุกวินาทีร่างยักษ์ย้ายนั้นเงยหน้าขึ้นมองผิวน้ำอีกครั้งดวงตาแดงเพลิงสั่นไหวเหมือนกำลังจ้องมองพระหนุ่มโดยตรงพระหนุ่มน้ำตาไหลพรากเขาสบตากับสิ่งนั้นทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำสายตานั้นเต็มไปด้วยความสงสารมากกว่าความหวาดกลัวราวกับเข้าใจว่าร่างยักษ์ย้ายก็คือวิญญาณที่ถูกผนึกอย่างทรมานมาหลายร้อยปี ทันใดนั้นเสียงพระหนุ่มเปลี่ยนเป็นการสวดด้วยทำนองโบราณที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนมันไม่ใช่แค่คำสวดเพื่อกักขังแต่เป็นคำสวดเพื่อปลดปล่อยเงามืดทั้งหมด including ร่างยักษ์หยุดนิ่งชั่วครู่ดวงตาแดงเพลิงแปรเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวจางๆก่อนที่ร่างนั้นจะถูกดูดกลับเข้าไปในประตูหินพร้อมเสียงสะท้อนที่เบาลงเรื่อยๆเหมือนถอนหายใจครั้งสุดท้าย แม่น้ำทั้งสายเงียบสงัดลงในบัดดลน้ำที่ปั่นป่วนกลับนิ่งสงบฟ้าคำรามเบาๆแล้วเมฆดำก็สลายหายไปทีละก้อนแสงจันทร์สาดลงมาเหนือผิวน้ำที่กลับมาสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นักดำน้ำโผล่ขึ้นมาเกยตลิ่งหอบหายใจด้วยความอ่อนแรงเมื่อหันกลับไปมองก็เห็นพระหนุ่มนั่งคุกเข่าอยู่ริมฝั่งผ้าเหลืองเปียกชุ่มน้ำตายังคงไหลไม่หยุดแต่ใบหน้ากลับสงบเย็นราวกับคนที่ได้ทำภารกิจสำคัญเสร็จสิ้นแล้ว ประตูหินใต้น้ำปิดสนิทอัครโบราณดับแสงลงจนกลายเป็นเพียงก้อนหินธรรมดาไม่มีใครรู้ว่ามันจะถูกเปิดอีกครั้งเมื่อใดแต่ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์คืนนี้ไม่มีวันลืมตลอดชีวิต คืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าแต่ทุกคนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำต่างยืนอึ้งกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่มีใครกล้าเอ่ยคำถามพระหนุ่มยังคงนั่งนิ่งดวงตาแดงก่ำจากน้ำตาใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยเหน็ดเหนื่อยราวกับได้สูญเสียบางสิ่งไปตลอดกาล นักดำน้ำที่รอดกลับขึ้นมาได้พยายามรวบรวมสติหนึ่งในนั้นเอ่ยเสียงสั่นว่าเขาเห็นภาพในหัวชัดเจนภาพผู้คนโบราณทำพิธีปิดผนึกสิ่งชั่วร้ายใต้แม่น้ำสายนี้และชายหนุ่มผู้สวมจีวรในพิธีนั้นก็คือบรรพบุรุษของพระหนุ่มรูปนี้เองพลังการสวดและน้ำตาคือเครื่องมือเดียวที่กักขังเงามืดเหล่านั้นได้ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันหลายคนกล่าวว่าเรื่องเล่าที่เคยถูกห้ามพูดถึงอาจเป็นความจริงทั้งหมดตำนานโบราณบอกไว้ว่าใต้แม่น้ำแห่งนี้เคยเป็นสนามรบระหว่างมนุษย์กับวิญญาณมืดหลายร้อยชีวิตถูกสังเวยเพื่อกักขังพวกมันและทุกๆร้อยปีประตูหินจะเริ่มเปิดออกทีละน้อยเพื่อทดสอบผู้สืบทอดสายเลือดนักบวชว่าจะสามารถผนึกมันกลับไปได้หรือไม่ พระหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองไปยังแม่น้ำที่กลับมาสงบนิ่งสายตาเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและการยอมรับมันยังไม่สิ้นสุดเขาพึมพำเสียงเบาคำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุกเพราะความหมายคือวิญญาณมืดอาจกลับมาได้อีกเมื่อเวลาผ่านไป นักดำน้ำคนหนึ่งถามว่าแล้วครั้งหน้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีท่านอยู่พระหนุ่มหลับตาสายลมพัดจีวรพลิ้วไหวก่อนตอบว่าน้ำตาและคำสวดจะไม่หายไปตราบใดที่ยังมีผู้ศรัทธาหน้าที่นี้ไม่ได้เป็นของข้าเพียงคนเดียวแต่เป็นของทุกคนที่กล้ายืนหยัดต่อความมืดคำตอบนั้นทิ้งบรรยากาศเงียบงันเต็มไปด้วยความสงสัยและเกรงกลัวชาวบ้านบางคนถึงกับคุกเข่าอ้อนวอนขอให้พระอยู่คุ้มครองหมู่บ้านต่อไปขณะที่นักดำน้ำบางคนแอบจดบันทึกเหตุการณ์อย่างละเอียดเพราะพวกเขารู้ว่ามันคือความจริงที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่า คืนถัดมาแม่น้ำสายเดิมดูสงบเงียบแต่ใครที่มองลึกลงไปในผิวน้ำจะรู้สึกเหมือนมีเงาดำเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ใต้นั้นเสมอราวกับยังมีบางสิ่งรอเวลาและทุกครั้งที่พระหนุ่มเดินผ่านริมฝั่งน้ำตาจะรื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเหมือนหัวใจยังเชื่อมโยงกับวิญญาณที่ถูกผนึกเอาไว้ใต้บาดาล หลังจากคืนนั้นพระหนุ่มเริ่มใช้ชีวิตอย่างสงบเรียบง่ายแต่ความสงบภายนอกไม่ได้หมายความว่าหัวใจเขาจะสบายเขาเดินตามริมฝั่งแม่น้ำทุกเช้าสวดมนต์และทำพิธีเล็กๆเพื่อรักษาพลังผนึกใต้บาดาลแม่น้ำที่เคยเป็นเพียงทางน้ำธรรมดากลับกลายเป็นเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ที่พระหนุ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งลึกลับอยู่ตลอดเวลา บางครั้งพระหนุ่มเห็นเงาดำเล็กๆสะท้อนอยู่ใต้น้ำเขารู้ทันทีว่ามันคือเศษพลังที่หลงเหลือจากวิญญาณมืดบางครั้งก็โผล่ขึ้นมาในความฝันของเขาสร้างความฝันรุนแรงจนทำให้เขาตื่นกลางดึกด้วยอาการใจเต้นแรงแต่ทุกครั้งที่เขาสวดมนต์และปล่อยน้ำตาออกมาพลังนั้นก็จะสงบลงราวกับวิญญาณกำลังทดสอบความแข็งแกร่งของเขาอยู่ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงพระหนุ่มไม่เพียงแต่เป็นผู้ปกป้องแม่น้ำแต่ยังเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่ผู้คนที่ประสบเหตุการณ์แปลกประหลาดในหมู่บ้านใครที่เจอฝันร้ายหรือเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติก็จะเข้ามาขอคำสอนและคำสวดของพระหนทางชีวิตของเขาจึงกลายเป็นทั้งความทุกข์และความรับผิดชอบวันหนึ่งขณะที่พระหนุ่มเดินสำรวจริมตลิ่งเขาเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งจ้องมองน้ำอย่างกลัวๆพระเข้าใจทันทีว่าเด็กคนนั้นอาจมีสายเลือดที่เชื่อมโยงกับพิธีโบราณเขานั่งลงข้างๆและเริ่มสอนคำสวดพื้นฐานพร้อมบอกเล่าเรื่องราวความลับของประตูหินใต้บาดาลเด็กหนุ่มฟังด้วยสายตาเปี่ยมความหวังแต่ก็เต็มไปด้วยความกลัวแม่น้ำที่เคยสงบก็เริ่มกระเพื่อมเล็กน้อยเหมือนตอบสนองต่อคำสวดมนต์พระหนุ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังเติบโตร่างเล็กๆของเด็กหนุ่มดูเหมือนจะรับรู้ถึงพลังนั้นได้เหมือนกันพระหนุ่มเริ่มตระหนักว่าวันหนึ่งภารกิจในการปกป้องวิญญาณมืดใต้แม่น้ำนี้จะไม่ได้เป็นของเขาเพียงคนเดียวอีกต่อไปแม้ใจเขาจะเหน็ดเหนื่อยและเต็มไปด้วยความเศร้าพระหนุ่มก็ยังยืนยันที่จะอยู่ต่อเขารู้ดีว่าความลับใต้แม่น้ำไม่ได้ถูกกำหนดให้เปิดเผยต่อใครง่ายๆแต่เมื่อมีผู้กล้าที่จะเรียนรู้และสืบทอดสายเลือดของผู้บรรพบุรุษพลังแห่งแสงสว่างและความดีจะยังคงอยู่ต่อไปทุกเช้าพระหนุ่มยังคงหลั่งน้ำตาอยู่ริมแม่น้ำแต่คราวนี้น้ำตาไม่ได้เต็มไปด้วยความเศร้าเพียงอย่างเดียวมันคือพลังแห่งความหวังความเมตตาและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องล่างและทุกครั้งที่เด็กหนุ่มฝึกคำสวดใต้น้ำแสงเรืองทองจากประตูหินที่มองไม่เห็นก็เหมือนสะท้อนความหวังใหม่ให้กับทุกชีวิตที่อยู่ริมฝั่ง ChatGPT เวลาผ่านไปหลายเดือนพระหนุ่มและเด็กหนุ่มฝึกฝนสวดมนต์และเรียนรู้พิธีโบราณใต้น้ำอย่างต่อเนื่องแม่น้ำที่เคยเต็มไปด้วยความมืดและความหวาดกลัวค่อยๆกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งที่พระหนุ่มสวดพร้อมกับน้ำตาพลังเรืองทองใต้บาดาลก็ส่องสว่างขึ้นสัญญาณบอกว่าพลังมืดยังไม่หมดแต่ถูกกักเก็บไว้อย่างมั่นคงคืนหนึ่งพระหนุ่มเห็นภาพในความฝันชัดเจนยิ่งขึ้นเขาเห็นบรรพบุรุษที่เคยทำพิธีผนึกวิญญาณมืดออกมาเตือนว่าในอนาคตจะมีช่วงเวลาที่พลังเหล่านั้นจะพยายามหลุดออกอีกครั้งแต่ผู้สืบทอดจะมีพลังเพียงพอที่จะกักขังมันอีกครั้งหากรู้จักใช้ความเมตตาและความกล้าในการสวดมนต์ควบคู่กับหัวใจที่บริสุทธิ์วันรุ่งขึ้นพระหนุ่มตัดสินใจสอนเด็กหนุ่มถึงความหมายของน้ำตาและพลังคำสวดทุกคำสวดที่เปล่งออกไปคือการเชื่อมต่อกับบรรพบุรุษและวิญญาณที่ถูกกักขังใต้บาดาลเด็กหนุ่มเข้าใจในที่สุดว่าการปกป้องวิญญาณมืดไม่ได้หมายถึงการต่อสู้แต่คือการใช้หัวใจและความเมตตาเป็นเครื่องมือพระหนุ่มยิ้มเบาๆน้ำตายังคงไหลแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความสงบ ชาวบ้านที่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มรู้สึกถึงความสงบและความปลอดภัยมากขึ้นแม่น้ำสายนี้ไม่เพียงแต่สงบเงียบแต่เหมือนส่งพลังให้ผู้ที่เข้ามาอยู่ใกล้ราวกับมันรู้สึกขอบคุณพระหนุ่มที่คอยปกป้องความสมดุลใต้ผิวน้ำหลายปีผ่านไปเด็กหนุ่มเติบโตขึ้นมีความสามารถในการสวดมนต์และเข้าใจพิธีโบราณได้ใกล้เคียงกับพระหนุ่มพลังเรืองทองใต้แม่น้ำยังคงส่องสว่างอยู่เงามืดที่เคยโหยหวนก็ถูกกักเก็บแน่นขึ้นพระหนุ่มมองเด็กหนุ่มด้วยสายตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขารู้ว่าแม้วันหนึ่งเขาจะไม่อยู่แต่การปกป้องแม่น้ำและวิญญาณใต้บาดาลก็จะดำเนินต่อไป ทุกครั้งที่พระหนุ่มหลั่งน้ำตามันไม่ได้เป็นน้ำตาแห่งความเศร้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังความเมตตาและความกล้าที่จะเผชิญกับความมืดแม่น้ำสายนี้จึงไม่เคยลืมเรื่องราวของพระหนุ่มและผู้สืบทอดสายเลือดของบรรพบุรุษ ประตูหินใต้บาดาลยังคงปิดสนิทอักขระโบราณที่เรืองแสงเป็นเครื่องเตือนใจว่าความมืดไม่ได้ถูกทำลายแต่ถูกผนึกไว้ชั่วนิรันดร์และผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถรักษาความสมดุลนั้นต่อไปได้หลายพันปีที่แล้วก่อนที่หมู่บ้านจะเกิดขึ้นแม่น้ำสายนี้เคยเป็นแหล่งพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าโบราณผู้คนสวดมนต์และใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติอย่างสงบจนกระทั่งเกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับวิญญาณมืดวิญญาณเหล่านั้นมีพลังรุนแรงสามารถทำลายหมู่บ้านและแม่น้ำให้กลายเป็นดินแดนร้าง บรรพบุรุษของพระหนุ่มในอดีตจึงได้ทำพิธีใหญ่เพื่อผนึกวิญญาณมืดทั้งหมดไว้ใต้บาดาลพวกเขาแกะสลักประตูหินด้วยอักขระโบราณที่รวมพลังมนตราและน้ำตาของผู้สวดมนต์เพื่อสร้างพันธนาการชั่วนิรันดร์แต่การผนึกนั้นต้องมีผู้สืบทอดสายเลือดที่บริสุทธิ์มาพร้อมหัวใจที่กล้าและมีความเมตตาเท่านั้นหากไม่มีผู้สืบทอดพลังมืดก็จะเริ่มหลุดออกมาร่างยักษ์ย้ายที่นักดำน้ำเคยเห็นคือหนึ่งในวิญญาณชั้นสูงที่แข็งแกร่งที่สุดถูกผนึกไว้ไม่ให้ทำร้ายโลกภายนอกมันโหยหวนและพยายามหลุดออกหลายครั้งแต่ทุกครั้งผู้สืบทอดสายเลือดของพระหนุ่มจะต้องใช้คำสวดและน้ำตาในการกักขังใหม่ พระหนุ่มเองคือผู้สืบทอดคนล่าสุดเขาได้รับภารกิจนี้โดยไม่รู้ตัวตั้งแต่เกิดการร้องไห้ริมแม่น้ำไม่ใช่แค่ความเศร้าแต่เป็นการสื่อสารกับวิญญาณและเรียกพลังเก่าแก่เพื่อควบคุมสมดุลระหว่างแสงและความมืดเด็กหนุ่มที่ได้รับการฝึกฝนคือผู้สืบทอดรุ่นต่อไปเมื่อเขาเติบโตและเข้าใจพิธีโบราณเต็มที่วันหนึ่งเขาจะสามารถสืบทอดภารกิจนี้แทนพระหนุ่มได้การผนึกวิญญาณมืดไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ด้วยหัวใจบริสุทธิ์และความกล้าแม่น้ำสายนี้จะยังคงสงบต่อไป และนี่คือความลับที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่าแม่น้ำที่สวยสงบใต้นี้ซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่และวิญญาณที่เคยสร้างความสั่นสะเทือนแต่ก็ถูกกักขังด้วยน้ำตาและคำสวดมนต์ของผู้กล้าซึ่งจะคงอยู่ตราบชั่วนิรันดร์ ChatGPT said เวลาผ่านไปพระหนุ่มและเด็กหนุ่มฝึกฝนต่อเนื่องแม่น้ำสายนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านทุกครั้งที่พระหนุ่มสวดมนต์พร้อมน้ำตาพลังเรืองทองใต้บาดาลจะส่องสว่างเงามืดที่เคยก่อกวนก็ถูกกักเก็บแน่นขึ้นวันหนึ่งฝูงปลาขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำพร้อมสร้างเสียงพ้องก้องเหมือนสัญญาณเตือนพระหนุ่มรู้ทันทีว่านี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายจากวิญญาณมืดที่แข็งแกร่งที่สุดร่างยักษ์ใต้บาดาลกำลังพยายามดึงพลังกลับคืนนักดำน้ำและชาวบ้านที่เฝ้ามองต่างตกใจ พระหนุ่มจ้องตาเด็กหนุ่มแล้วพยักหน้าเป็นสัญญาณเด็กหนุ่มเริ่มสวดมนต์ตามจังหวะที่พระหนุ่มกำหนดน้ำตาของทั้งคู่ไหลรวมกันเป็นพลังเรืองทองผสานกับแสงสว่างจากประตูหินใต้บาดาลเสียงคำรามของร่างยักษ์ย้ายและเงามืดค่อยๆเบาลงเหมือนถูกดูดกลับเข้าไป ร่างยักษ์ย้ายสุดท้ายพยายามดิ้นแต่ถูกพลังของน้ำตาและคำสวดพันธนาการไว้แน่นแสงทองพุ่งทะลุออกมาจากประตูหินร่างยักษ์ย้ายค่อยๆแปรสภาพเป็นเงาสีขาวราวกับวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยจากความโกรธและความทุกข์หลายร้อยปี พระหนุ่มน้ำตาไหลพรากแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบและความสำเร็จเขาได้สืบทอดพันธกิจสำคัญและสอนเด็กหนุ่มให้เข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่ความแข็งแกร่งแต่คือหัวใจที่บริสุทธิ์ความเมตตาและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความมืด ชาวบ้านและนักดำน้ำต่างยืนอึ้งแม่น้ำกลับมาเงียบสงบราวกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนครั้งใหญ่แต่ทุกคนรู้ดีว่าพลังลึกลับยังคงอยู่ใต้บาดาลและพระหนุ่มพร้อมที่จะปกป้องมันต่อไป เด็กหนุ่มมองพระหนุ่มด้วยสายตาเปี่ยมความหวังเขาเข้าใจแล้วว่าหน้าที่นี้จะถูกส่งต่อเมื่อพระหนุ่มไม่อยู่พลังแห่งแสงและความดีจะยังคงอยู่ผ่านผู้สืบทอดสายเลือดอย่างเขา แม่น้ำสายนี้จะไม่ลืมเรื่องราวของพระหนุ่มน้ำตาและวิญญาณใต้บาดาลตราบชั่วนิรันดร์ ChatGPT เซพระหนุ่มนั่งเงียบอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำอย่างนุ่มนวลเขารู้สึกถึงความสงบที่เกิดขึ้นหลังจากหลายเดือนของความทุกข์และการต่อสู้ใต้บาดาลประตูหินยังคงปิดสนิทอัครโบราณดับแสงลงกลายเป็นเพียงก้อนหินธรรมดาน้ำในแม่น้ำไหลเรียบเหมือนไม่เคยมีเรื่องราวลึกลับเกิดขึ้นแต่พระหนุ่มรู้ดีว่าพลังมืดยังคงอยู่มันเพียงถูกกักเก็บอย่างมั่นคงด้วยหัวใจและน้ำตาของเขา เด็กหนุ่มยืนข้างๆพระหนุ่มเขาเติบโตขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจพลังในการสวดมนต์ของเขาเริ่มสอดคล้องกับพระหนุ่มอย่างสมบูรณ์เด็กหนุ่มรับรู้ได้ถึงการเชื่อมต่อกับวิญญาณโบราณที่ถูกผนึกไว้ใต้บาดาลพระหนุ่มยิ้มเบาๆน้ำตาไหลราวกับเป็นสัญญาณว่าภารกิจสำคัญได้รับการส่งต่ออย่างถูกต้องชาวบ้านที่เฝ้าดูเหตุการณ์เหล่านี้เริ่มเรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้แต่คือความเมตตาความกล้าและความเชื่อมั่นต่อสิ่งที่ถูกต้องพระหนุ่มกลายเป็นทั้งครูทั้งผู้ปกป้องและผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่เข้าใกล้แม่น้ำสายนี้ในที่สุดพระหนุ่มก็ลุกขึ้นเดินไปยังริมตลิ่งอย่างสง่างามเด็กหนุ่มตามหลังอย่างตั้งใจแม่น้ำสะท้อนแสงจันทร์และแสงดาวที่ส่องลงมาเป็นประกายทองอ่อนๆราวกับยืนยันว่าพลังแห่งความดีและความสงบยังคงอยู่และครั้งสุดท้ายพระหนุ่มหันไปมองประตูหินใต้บาดาลเขาพึมพำเบาๆนี่คือความลับของเราของทุกคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความมืดน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้เป็นน้ำตาแห่งความเศร้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังความเมตตาและการเริ่มต้นใหม่แม่น้ำสายนี้จะคงอยู่เงามืดที่ถูกกักไว้ใต้บาดาลจะไม่กลับมาอีกตราบใดที่หัวใจบริสุทธิ์ยังมีอยู่และเรื่องราวของพระหนุ่มน้ำตาและพลังลึกลับใต้แม่น้ำจะถูกเล่าขานต่อไปพระหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนดาวพราวเต็มท้องฟ้าเสียงน้ำไหลเบาๆกระทบตลิ่งเป็นจังหวะสบายใจร่างกายเขาอ่อนแรงจากการต่อสู้และสวดมนต์หลายเดือนแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความสงบและพลังแห่งความหวังเด็กหนุ่มยืนข้างๆเขามือของทั้งคู่สัมผัสน้ำเบาๆราวกับสื่อสารกับพลังใต้บาดาลพลังเรืองที่เคยส่องขึ้นมาในวันที่พวกเขาต่อสู้กับเงามืดยังคงหลงเหลืออยู่เงามืดที่เคยโหยหวนถูกผนึกไว้อย่างมั่นคงแต่ทั้งพระหนุ่มและเด็กหนุ่มรู้ดีว่าพลังเหล่านั้นไม่เคยสูญหายมันเพียงรอผู้กล้าที่จะเผชิญหน้าต่อไป พระหนุ่มสอนเด็กหนุ่มให้เข้าใจว่าการสืบทอดภารกิจไม่ได้หมายถึงการต่อสู้กับวิญญาณเพียงอย่างเดียว แต่คือการรักษาความสมดุลการใช้หัวใจบริสุทธิ์น้ำตาและความเมตตาเป็นเครื่องมือสำคัญทุกคำสวดที่เปล่งออกไปคือพลังแห่งชีวิตและความหวัง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำสังเกตเห็นความสงบและความสว่างที่แผ่ลงมาพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งหรือความกล้าเพียงอย่างเดียว แต่คือหัวใจที่รู้จักให้อภัยและปกป้องผู้อื่นพระหนุ่มกลายเป็นทั้งครูและผู้พิทักษ์ทุกคนรู้ดีว่าแม่น้ำสายนี้มีผู้ปกป้องอยู่ ในคืนนั้นพระหนุ่มนั่งคุกเข่าริมน้ำน้ำตาไหลริน แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบและการเริ่มต้นใหม่เขาส่งพลังแห่งคำสวดและน้ำตาไปยังประตูหินใต้บาดาลเพื่อยืนยันว่าภารกิจจะถูกส่งต่ออย่างมั่นคง เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองพระหนุ่มด้วยสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขารู้แล้วว่าสักวันหนึ่งเขาจะสืบทอดภารกิจนี้ต่อและแม่น้ำสายนี้จะยังคงสงบและศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ทุกครั้งที่พระหนุ่มหลั่งน้ำตามันไม่ได้เป็นน้ำตาแห่งความเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังความเมตตาและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความมืดแม่น้ำสายนี้จะคงอยู่เงามืดใต้บาดาลถูกกักขังแน่น และเรื่องราวของพระหนุ่มน้ำตาและพลังลึกลับใต้แม่น้ำจะถูกเล่าขานต่อไปตราบชั่วนิรันดร์ ChatGPT said เมื่อพระหนุ่มนั่งสงบอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแสงจันทร์สาดลงบนผิวน้ำสะท้อนประกายทองอ่อนๆเขารู้สึกได้ถึงความสงบที่เกิดขึ้นหลังจากหลายเดือนแห่งความทุกข์และการต่อสู้พลังมืดที่เคยก่อกวนใต้บาดาลถูกกักเก็บไว้อย่างมั่นคงประตูหินปิดสนิทอัครโบราณดับแสงลงเหลือเพียงร่องรอยของความศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ใครก็ตามที่ผ่านมารู้สึกถึงพลังบางอย่าง เด็กหนุ่มที่เคยได้รับการฝึกฝนยืนอยู่ข้างๆพระหนุ่มเขาเติบโตขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจแข็งแรงพลังในการสวดมนต์ของเขาเข้ากับพระหนุ่มได้อย่างสมบูรณ์ราวกับพลังแห่งบรรพบุรุษถูกส่งต่อให้เขาเข้าใจเต็มที่พระหนุ่มยิ้มเบาๆน้ำตาไหลพรากแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบและความหวัง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งหรือความกล้าเพียงอย่างเดียวแต่คือหัวใจบริสุทธิ์ที่รู้จักปกป้องและให้อภัยพระหนุ่มกลายเป็นทั้งครูผู้ปกป้องและแรงบันดาลใจให้ทุกชีวิตรอบแม่น้ำสายนี้น้ำในแม่น้ำไหลเรียบเหมือนไม่เคยเกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนแต่ทั้งพระหนุ่มและเด็กหนุ่มรู้ดีว่าพลังใต้บาดาลยังคงอยู่มันเพียงรอผู้กล้าที่จะเผชิญหน้าต่อไปเมื่อใดก็ตามที่โลกต้องการความสมดุลอีกครั้งพระหนุ่มหันไปมองเด็กหนุ่มมือของทั้งคู่สัมผัสน้ำเบาๆพลังเรืองทองที่เคยปรากฏใต้บาดาลสะท้อนออกมาราวกับยืนยันว่าการสืบทอดสำเร็จแล้วเด็กหนุ่มรับรู้ได้ถึงความเชื่อมโยงกับวิญญาณโบราณที่ถูกผนึกไว้เขารู้ว่าภารกิจนี้จะยังคงอยู่ต่อไป น้ำตาของพระหนุ่มไหลอีกครั้งคราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความหวังความเมตตาและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความมืดแม่น้ำสายนี้จะคงอยู่เงามืดใต้บาดาลถูกกักขังแน่นและเรื่องราวของพระหนุ่มน้ำตาและพลังลึกลับใต้แม่น้ำจะถูกเล่าขานต่อไปตราบชั่วนิรันดร์หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไปพระหนุ่มยังคงยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้ำในสายนี้สงบเหมือนกระจกสะท้อนแสงจันทร์เขารู้สึกถึงความสงบที่เกิดขึ้นหลังจากหลายเดือนของความทุกข์และการต่อสู้เด็กหนุ่มที่เคยถูกฝึกฝนข้างๆเขาเติบโตขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจพลังคำสวดของเด็กหนุ่มสอดประสานกับพระหนุ่มอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าพลังของบรรพบุรุษถูกส่งต่ออย่างเต็มที่พระหนุ่มยิ้มเบาๆน้ำตายังคงไหลแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบและความหวัง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำเริ่มเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งหรือความกล้าแต่คือหัวใจบริสุทธิ์ที่กล้าเผชิญหน้ากับความมืดและรู้จักปกป้องและให้อภัยพระหนุ่มกลายเป็นทั้งครูผู้ปกป้องและแรงบันดาลใจให้ทุกชีวิตรอบแม่น้ำสายนี้ พระหนุ่มหันไปมองเด็กหนุ่มมือทั้งคู่สัมผัสน้ำเบาๆพลังเรืองทองที่เคยปรากฏใต้บาดาลสะท้อนออกมาราวกับยืนยันว่าการสืบทอดสำเร็จแล้วเด็กหนุ่มรับรู้ถึงการเชื่อมโยงกับวิญญาณโบราณที่ถูกผนึกไว้เขารู้ว่าภารกิจนี้จะยังคงอยู่ต่อไป น้ำตาของพระหนุ่มไหลอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้เป็นน้ำตาแห่งความเศร้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังความเมตตาและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความมืดแม่น้ำสายนี้จะคงอยู่เงามืดใต้บาดาลถูกกักขังแน่นและเรื่องราวของพระหนุ่มน้ำตาและพลังลึกลับใต้แม่น้ำจะถูกเล่าขานต่อไปตราบชั่วนิรันดร์พระหนุ่มนั่งเงียบอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเสียงน้ำไหลเบาๆปรากฏเป็นจังหวะสบายใจแสงจันทร์สะท้อนลงบนผิวน้ำทำให้ทุกอย่างดูสว่างนุ่มนวลแม่น้ำสายนี้สงบเรียบเหมือนไม่เคยเกิดเรื่องราวสั่นสะเทือนมาก่อนแต่พระหนุ่มรู้ดีว่าพลังใต้บาดาลยังคงอยู่และมันไม่ได้สูญหายไปไหน เด็กหนุ่มยืนข้างๆพระหนุ่มมือของทั้งคู่สัมผัสน้ำเบาๆเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการสืบทอดภายในใจของเด็กหนุ่มเริ่มเต็มไปด้วยความเข้าใจว่าภารกิจในการปกป้องวิญญาณใต้บาดาลไม่ได้เป็นเพียงหน้าที่ของพระหนุ่มอีกต่อไปแต่คือหน้าที่ของผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และกล้าหาญพระหนุ่มค่อยๆลุกขึ้นน้ำตายังคงไหลพรากแต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความสงบความหวังและความเมตตาเขาพูดกับเด็กหนุ่มด้วยเสียงนุ่มเบาทุกครั้งที่เธอสวดมนต์และหลั่งน้ำตามันคือพลังที่จะยับยั้งความมืดและจะส่องสว่างไปถึงวิญญาณที่ถูกกักขังใต้บาดาลเด็กหนุ่มพยักหน้าแน่นน้ำตาไหลออกมาจากความเข้าใจและความกล้าเขารับรู้ถึงพลังที่ไหลเวียนจากบรรพบุรุษและเชื่อมโยงกับวิญญาณที่ถูกผนึกไว้ใต้บาดาลในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของความรับผิดชอบแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ ชาวบ้านที่อยู่รอบแม่น้ำสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงแม่น้ำไม่เพียงแต่สงบแต่ราวกับมีพลังบางอย่างปกป้องหมู่บ้านเสียงน้ำและลมเหมือนบอกเล่าเรื่องราวของพระหนุ่มน้ำตาของเขาและความลึกลับใต้แม่น้ำทุกคนเข้าใจในที่สุดว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งแต่คือหัวใจที่กล้าที่จะเผชิญหน้าและปกป้องสิ่งที่ถูกต้องคืนหนึ่งพระหนุ่มและเด็กหนุ่มนั่งริมตลิ่งแสงดาวสะท้อนบนผิวน้ำน้ำตาของพระหนุ่มไหลลงสู่ผิวน้ำอย่างเงียบสงบเด็กหนุ่มสวดมนต์ด้วยจังหวะที่พระหนุ่มกำหนดเสียงสวดมนต์และน้ำตาของทั้งคู่ประสานกับพลังเรืองทองใต้บาดาลเส้นใยทองที่เคยกักขังวิญญาณมืดส่องสว่างและแน่นขึ้นทุกเงามืดใต้บาดาลถูกดึงกลับไปยังพันธนาการอย่างมั่นคงร่างยักษ์ย้ายสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งเคยโหยหวนกลับค่อยๆแปรสภาพเป็นแสงสีขาวจางๆราวกับวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยจากความโกรธและความทุกข์หลายร้อยปีพระหนุ่มน้ำตาไหลพรากแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบและความสำเร็จเขาหันไปมองเด็กหนุ่มด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนรู้ว่าภารกิจนี้ได้ถูกส่งต่อแล้วแม่น้ำกลับมาสงบราวกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนครั้งใหญ่แต่พระหนุ่มรู้ดีว่าพลังมืดยังคงอยู่ใต้บาดาลมันเพียงรอผู้กล้าที่จะเผชิญหน้าต่อไปและเด็กหนุ่มคือผู้สืบทอดรุ่นต่อไป หลายปีผ่านไปเด็กหนุ่มเติบโตขึ้นเขาเข้าใจพิธีโบราณเต็มที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณใต้บาดาล และใช้คำสวดมนต์กักขังพลังมืดได้เหมือนพระหนุ่มทุกครั้งที่พระหนุ่มหลั่งน้ำตาน้ำตานั้นไม่ได้เป็นน้ำตาเศร้าแต่เป็นพลังแห่งความหวังและความเมตตาแม่น้ำสายนี้จึงคงอยู่เป็นศูนย์รวมแห่งความสงบและพลังบริสุทธิ์ พระหนุ่มหันไปมองประตูหินใต้บาดาลอัครโบราณดับแสงลงแต่ร่องรอยของพลังยังคงอยู่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความมืดไม่ได้ถูกทำลายแต่ถูกกักขังด้วยหัวใจบริสุทธิ์ของผู้กล้า น้ำตาไหลรินอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความสงบและความหวังพระหนุ่มและเด็กหนุ่มยืนเงียบริมแม่น้ำสายตาส่งพลังถึงกันแม่น้ำสายนี้จะคงอยู่เรื่องราวของพระหนุ่มน้ำตาและพลังลึกลับใต้บาดาลจะถูกเล่าขานต่อไปตราบชั่วนิรันดร์จบ